พระศาสดาบอกเรื่องของอาหารสี่ นะบอกภิกขุทั้งหลายอาหารสี่อย่างเพื่อความดำรงอยู่ของสัตว์โลกที่เกิดมาแล้ว หรือเพื่ออนุเคราะห์แก่เหล่าสัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด อาหารสี่อย่างนั้นคือ หนึ่ง กัพพลีกาลาหาร หยาบบ้างละเอียดบ้าง สอง ผัสสาหาร สาม มโนสัญเจตนาหาร สี่ วิญญาณอาหาร ภิกขุทั้งหลายอาหารสี่อย่างเหล่านี้แล เพื่อดำรงอยู่แห่งสัตว์โลกที่เกิดมาแล้ว หรือ เพื่ออนุเคราะห์ แก่เหล่าสัตว์ผู้ที่แสวงหาที่เกิด อาหารเนี่ยไม่ใช่คำข้าวอย่างเดียว อาหารยังมีผัสสะมีมโนสัญเจตนามีวิญญาณ